สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานและวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งานไปจนถึงรู้จักสาขาอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะเราจะได้คุยกับรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลที่เป็นนักกายภาพบำบัดทางด้านกีฬาค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่คือพี่อีฟของน้องๆและเพื่อนอีฟของเรานั่นเองนะเรารุ่นเดียวกันนะคะก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ชื่ออีฟนะคะศิยาวรินทร์เพชรวันค่ะ ศิษย์เก่าคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ รหัส ห้าสิบห้า เป็นอดีตนักกายภาพบำบัดประจำสโมสรบาสเกตบอลโมโนแวมไพร์ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเป็นนักกายภาพบำบัดอิสระค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีเรื่องให้คุยกันเยอะเลยนะคะภาพรวมในการทำงานของการเป็นนักกายภาพบำบัดทางด้านการกีฬาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ของกายภาพเนี่ยพวกวิธีการรักษาเราจะเรียนมาแบบเดียวกัน แต่ทีนี้พอมาเป็นนักกายภาพบำบัดทางด้านการกีฬาถ้าเราประจำทีมจะได้มีชั่วโมงอยู่กับเขาเยอะกว่า แล้วก็เจอกันทุกวัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการวิเคราะห์พวกท่าทางต่างๆเขาได้เยอะขึ้น รวมถึงการฝึกกำลังกล้ามเนื้อพวกมัดเล็กเพิ่มให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมอันนี้ก็จะเป็นจุดต่างของเวลาที่เรามาทำกีฬานิดนึง
ม และอย่างนี้เขามีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเนาะอันนี้เป็นคณะกายภาพบำบัดมันมีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
อ่ะฮะ คือถ้าเกิดเป็นวิทย์กีฬาเนี่ยค่อนข้างเป็นเหมือนเรื่องของ training การเพิ่มกำลังสร้างกล้ามเนื้อ แต่ส่วนของกายภาพจะเน้นไปทางพวกการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูซะมากกว่า ซึ่งถ้าในทีมไหนที่มีวิทย์กีฬากับกายภาพอยู่ด้วยกัน ก็คือทำงาน co กันได้ง่ายมาก คืออย่างนักกีฬาคนนึงรักษาเสร็จต้องการเพิ่มกำลังเราก็แค่บอกนักวิทย์เราก็จะทำงานต่อกันได้ง่ายเลยค่ะ
อือหือ อ่าก็คือมีความเชื่อมโยงกัน
ใช่มีความเชื่อมโยงกัน
อ่า คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าอุ้ยพอเราไปทำงานในสโมสรมันมีการทำงานยังไงบ้างคะ
อีฟจะแบ่งเป็นสองช่วงแล้วกันก็คือช่วงวันซ้อมกับวันแข่ง ช่วงวันวันซ้อมอย่างเงี้ยจะดูนักกีฬาตั้งแต่ก่อนซ้อมขณะซ้อมแล้วก็หลังซ้อมทีนี้ก่อนซ้อมเนี่ยเราจะมีเวลาอยู่กับเขาเยอะแล้วก็สามารถใช้เวลาได้มากหน่อยในการรักษา แต่ก็จะมีนักกีฬาบางคนที่เขาไปผ่าตัดมาแล้วต้องฟื้นฟูแล้วก็ใช้ช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยดูนักกีฬาที่ต้องฟื้นฟูก็ได้ แล้วก็
อืม
ส่วนหลังซ้อมก็เหมือนเก็บรายละเอียดของคนที่ไม่ได้ดูตอนก่อนซ้อมหรือว่าใครที่เจ็บขณะซ้อมวันนั้นก็มาดู ส่วนวันแข่งจะคล้ายๆกันแต่ระยะเวลาในการทำจะสั้นกว่า ก็คือเราจะมีเวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนแข่งในการเตรียมนักกีฬาแล้วก็จะต้องเคลียร์นักกีฬาให้หมด สิบสอง คนทั้งเรื่องของการแปะเทปหรือว่าการยืดกล้ามเนื้อพวกนี้เนาะแล้วก็ตอนวันแข่งเนี่ยก็จะซีเรียสเรื่องของเวลาที่เราต้องดูว่านักกีฬาเนี่ยเจ็บในจังหวะเกมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะบ่งบอกไปถึงว่าต้องพักยังไงลงแข่งต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนหลังแข่งเป็นเรื่องของในการรักษาหรือว่าการยืดกล้ามเนื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 โอ้ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากเป็นนักกายภาพบำบัด
ค่ะ
สำหรับสโมสรแบบอย่างเงี้ยเรามันมีขั้นตอนในการที่เราจะเข้าไปตรงนี้ยังไงได้บ้างอะคะ
ที่ทีมกีฬาเวลาเปิดรับอะค่ะเขาจะเปิดรับหน้าเพจของแต่ละสโมสรนั้นเลยก็เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบสมมติว่าใครชอบทีมสโมสรไหนอาจจะต้องไปกดไลค์ในเพจของอันนั้นนะคะหรืออย่างอย่างของโมโนอย่างก็จะมีตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อแวมไพร์สปอร์ตเนี้ยก็อาจจะรอดูเผื่อว่าบางทีเขาเปิดรับเพิ่มค่ะแล้วก็ส่งเรซูเม่ไปสมัครได้
อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
แล้วมีการต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอะคะเป็นทิปให้กับน้องๆที่กำลังดูอยู่เนาะค่ะ
ก็ของอีฟที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่อีฟว่าน่าจะทำเป็นใส่รูปหรือประสบการณ์ที่เราเคยไปมันจะดูน่าสนใจ เพราะว่าทางด้านกีฬาเนี่ยค่ะถ้าเกิดเคยผ่านประสบการณ์มาเขาค่อนข้างจะสนใจเราเป็นพิเศษอ่ะฮะ
อ๋อ
ส่วนเวลาสมมุติเขาเรียกเราไปแล้วเนี่ยบางทีมก็จะมีแบบให้ทำข้อเขียนนิดนึงดูความรู้เบื้องต้นเรานิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของปฏิบัติเขาก็อาจจะโยนเคสอ่ะคนนี้เจ็บตรงนี้เขาก็จะดูว่าเราแนวคิดวิธีการประเมินการตรวจประเมินการรักษาเราเป็นยังไงข้อเขียนเสร็จบางทีมก็อาจจะมีสัมภาษณ์นิดนึงดู
อืม อืม อา
attitude ว่าไปกับทีมได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่บางบางทีมก็ไม่สนใจจะดูเรื่องของ
อืม
manual skill การรักษาอะไรพวกนี้มากกว่า
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้เราต้องมีสอบใบประกอบวิชาชีพอะไรด้วยไหมคะ
ของกายภาพเหมือนเรียนจบมา สี่ ปี แล้วก็ต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพอะค่ะ เราต้องสอบทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกัน ก็คือจะมีเรื่องของวิชากฎหมายจรรยาบรรณนะคะแล้วก็อันที่สอง
อืม
เทคนิคการรักษาพวกการใช้เครื่องมือต่างๆ และอันที่ สาม ก็จะเป็นพวกโรคทั่วไปที่สัมพันธ์กับกายภาพอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องอ่านให้ cover ทั้ง สาม หัวข้อนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องผ่านทั้ง สาม หัวข้อ เราถึงจะได้ใบประกอบออกมา
อืม
ถ้าสมมติว่าเราไม่ผ่านตัวใดตัวหนึ่งเราก็ต้องสอบใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆคนไหนที่สนใจจะดูข้อมูลก็จะมีเว็บของสภากายภาพบำบัดนะคะ
อืม
สามารถเข้าไปดูข้อมูลเรื่องว่าสอบเมื่อไหร่ต้องสอบอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในนั้นจะจะมีรายละเอียดไว้หมดเลยค่ะ
ในเรื่องของความท้าทายในการทำงานกับนักกีฬาเองหรือว่ากับสโมสรเองเนี่ยเรามีความท้าทายในงานเนี้ยยังไงบ้างอะคะ
ก็สำหรับอีฟเนี่ยก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราเป็นผู้หญิงเนาะเราต้องไปดูนักกีฬาที่เป็นผู้ชาย บางคนก็จะมองว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงเราไปทำนักกีฬาผู้ชายตัวใหญ่ๆ เราจะให้แรงเขาถึงหรอจะกดถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆ พวกเนี้ยมันก็จะมีเรื่องหลักการให้แรงยังไงนะคะจัดท่ายังไงให้กดโดนหรือว่ายกแบบไหนไม่ให้ตัวเราเจ็บด้วยเวลาถ้าสมมติเรายืดนักกีฬาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แต่ละเคสก็เราก็ต้องเหมือนแบบทำยังไงให้เขากลับมาเล่นได้ไวที่สุดเพราะมันจะมีทั้งโค้ชเออทั้งมีแฟนคลับอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยถามแบบว่านักกีฬาจะหายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเหมือนทุกๆเคสอะค่ะก็คือเป็นความท้าทายของเราที่จะทำยังไงให้เขากลับมาเล่นได้ไวที่สุด
อืม อืม เพราะว่ามีแฟนแบบคอยเชียร์อยู่ด้วยตอนที่เราเรียนในคณะเนี่ยค่ะเราได้เรียนในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการกีฬาโดยเฉพาะด้วยเลยไหมคะ
ใช่ใช่ ของรุ่นอีปาเป็นรุ่นแรกที่มีแยกเป็นของทางสปอร์ตโดยเฉพาะอะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าสิ่งที่เรียนก็อาจจะเป็นเนื้อหาคร่าวๆเบื้องต้นอย่างเช่นเรื่องของการแปะเทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่า mechanic ในการแบบของแต่ละกีฬาการบาดเจ็บมันจะเกิดอะไรได้บ้างคร่าวๆประมาณนี้อืม
อืม อืม อืมอืมเราเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเอามาปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ก็คือมันเหมือนเป็น basic ให้เราเลยอะค่ะอย่างสมมติเรื่อง taping หรือเรื่องของการวิเคราะห์ท่าของนักกีฬาอะไรเงี้ยที่ตอนที่เรียนมาก็เอามาใช้ได้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทีนี้มาพูดคุยถึงเรื่องของฟรีแลนซ์บ้าง
อ่ะฮะ
เอ่อพอเราทำในสโมสรมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเรามาปรับมาทำเป็นฟรีแลนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
อือหือ แต่ก่อนเราทำทีมเดียวเนอะดูแลนักกีฬาทีมเดียวแล้วก็ต่อไปเลยทุกวันแต่นี่มันก็คือจะเวียนวันนี้ไปที่นี่ไปทีมนี้อีกวันนึงไปอีกทีมนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนักกีฬาจะเยอะกว่า
อา อืม อืม
แต่ว่าเวลาในการดูมันไม่เหมือนเดิมฟรีแลนซ์ก็จะเหนื่อยเรื่องของ
อืม
manage เวลาว่าแบบวันหนึ่งจะรับเต็ม max ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยไหวไหมถ้าเกิดจะทำสองสามทีมพร้อมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันแข่งชนกันเราก็ต้อง
อืม
manage กันดีๆขั้นตอนก็ต้องสั้นกระชับได้ใจความกว่า
อื
เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็น full time ของทีมอย่างเงี้ยเราโหเรามีเวลาทั้งวันน่ะแต่ว่าพอมาเป็นแบบทีมอย่างสมมติเราจะ
ม
fix เวลาแค่สาม สี่ ชั่วโมงเราจะอยู่กับทีมนี้ทีมหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องทำอย่างเคลียร์นักกีฬาที่เจ็บหลักๆให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยเวลามันจะสั้นกว่ามันจะแบบไม่ได้
อ๋อ
take time เยอะค่ะ
อันนี้เรารับกีฬาประเภทไหนบ้าง
อย่างก่อนหน้านี้อีกก็รับทีมบาสสองทีม แล้วก็จะมีแบดทีมนึง แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีรักบี้อีกทีมนึงอย่างเงี้ยก็คือรับได้หลายกีฬามากขึ้นใช่
หลากหลายมากๆเลยต้องมีความรู้แบบเฉพาะด้านเฉพาะกีฬาด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ เหมือนของความรู้เหมือนเดิม basic เหมือนเดิมแต่พอมาเป็นกีฬาบางที mechanic ของแต่ละกีฬาที่เล่นจะไม่เหมือนกัน
อ่า
อาจจะต้องอาศัยเรื่องของการสังเกต อย่างสมมติแบดมินตันเอ้ยเขาเจ็บตรงนี้เขาใช้ movement แบบไหนการเคลื่อนไหวแบบไหนทำไมเขาถึงเจ็บกล้ามเนื้อมัดไหนทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บาสก็จะต่างไปแล้วก็รักบี้โอ้โหก็ต่างไปอีก
อืมก็ดูว่าใช้ร่างกายส่วนไหน
<laughs> ใช่ ใช่ก็คือต้องวิเคราะห์ร่างกาย
อ่า เราหาลูกค้าเนอะหรือว่าคนที่จะรับการรักษาจากเราเนี่ยเราหาจากที่ไหนแล้วเรารับลูกค้ายังไง
ค่ะ ว่าของทางด้านกีฬาจะเป็นเรื่องของ connection พอนักกีฬาเขาไว้วางใจเราเนอะมันเขาก็จะมีการเรื่องบอกปันปากต่อปาก
อ่า
อ่าจริงๆที่อีฟทำฟรีแลนซ์มาอีฟก็ยังไม่เคยแบบป่าวประกาศเลยนะว่าอีฟแบบทำเองอะไรเงี้ยแต่คือเหมือนเขาไปบอกต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากเนี้ย soft skill ที่ต้องใช้ในสาขาอาชีพเนี้ยมีอะไรบ้างอะคะ
ถ้าของอีฟคิดว่าถ้าเราทำทีมกีฬาหลักๆ คือเรื่องการสื่อสารแต่ถ้าทำเป็นเป็นประจำอย่างเงี้ยเราต้องพูดกับโค้ชอยู่แหละว่าเอ้ยคนนี้เป็นยังไงจะหายทันไหมไหวหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อีกอันนึงก็คือเราต้องพูดกับนักกีฬาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีสื่อสารแล้วก็จิตวิทยานิดนึงแบบว่าในการที่จะพูดยังไงไม่ให้เขาจิตตกเพราะเขาเจ็บเนาะแล้วถ้าเราไปบอกเขาเลยเนี่ยคุณเอ็นขาดเล่นไม่ได้มันก็ไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องเหมือนแบบมีจิตวิทยาในการพูดยังไงที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเจ็บแต่เขาจะหายกลับมาเล่นได้
อืม อืม เออ
ส่วนอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของความอดทนในการทำเคสพวกนี้นะคะแล้วก็พวก
อืม
skill ของทางกายภาพต่างๆก็ต้องมีอยู่แล้ว
โอเคเลยค่ะทีนี้เรื่องของเงินเดือนเนาะเพราะว่าอันนี้อีฟทำมาสองแบบเลยก็คือค่าตอบแทนในส่วนของการอยู่ประจำสโมสรเนาะกับฟรีแลนซ์มันแตกต่างยังไงบ้างคะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ เป็น อ่าฮะ ค่ะ ถ้าเกิดเป็นเบื้องต้นเลยจบมาใหม่ๆก็จะมี rate นะคะอัตรา rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพันถึงสองสามหมื่น
อืม
แล้วแต่ทีมที่เขามี budget ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้เราเข้าไปดูบ่อยแค่ไหนด้วยอันนี้ตอนเป็นประจำนะคะส่วนฟรีแลนซ์อะฟรีแลนซ์จะขึ้นอยู่กับการรับงานของเราเลยเพราะคือเรียกว่าขึ้นอยู่กับความขยัน
อืม อื ม รับเคสเยอะก็เยอะอ่า
<laughs> ใช่ถ้าเรารับเคสเยอะเราก็จะมีแบบว่ารายได้เขา income เข้ามาเยอะอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดเฉลี่ย
อืม
สองสามหมื่นถึง ห้าหกหมื่นก็มีเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราขยันแค่ไหน
อืม อืมก็อาจจะเลือกเอาว่าแบบไหนเหมาะกับเรา
ใช่ชอบชอบแบบไหนใช่ค่ะ
อืมทีนี้ในเรื่องของการเติบโตในสายงานนี้มันสามารถเติบโตไปยังไงได้บ้างคะ
ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มาทางด้านกีฬาแล้วเนี่ยเขาอาจจะไปเรียนเป็น sport med ก็ได้เป็นเหมือนแพทย์สนามก็ได้ก็คือไปเรียนต่ออีกจะไปเรียนเป็น coaching ก็ได้ coaching ก็จะเป็นการทำนักกีฬาไปไปเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าต้องดูเรื่องโภชนาการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทีนี้สุดท้ายค่ะอยากให้พี่อีฟของน้องๆเนาะได้ให้คำแนะนำเพราะคิดว่าน่าจะเป็นสาขาอาชีพที่น่าสนใจมีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่สนใจจะทำสาขาอาชีพนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเป็นนักกายภาพทางด้านกีฬานะคะจริงๆอยากให้น้องแบบเหมือนอดทนตั้งแต่เรียนแล้วแหละเพราะว่าเรียนเรียนหนักมากแล้วก็เหมือนอดทนให้พ้นช่วง
อืม
เรียนช่วงสอบเครียดตอนนั้นมาได้นะคะแล้ววันหนึ่งที่น้องเนี่ยได้มาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนักกีฬาได้มารักษานักกีฬาคนหนึ่งจากที่เจ็บเล่นไม่ได้แล้วให้เขากลับไปวิ่งได้ครั้งเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากๆที่แบบเอ้ยเราเป็นคนทำให้เขากลับไปเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องน้องมีความรู้สึกแบบนั้นก็คืออยากให้น้องแบบอดทนแล้วก็ตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างที่ตั้งแต่เรียนให้นำมาใช้ในตอนที่น้องจบมาทำงาน
อืม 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 อืมแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ง่ายไปเสียทุกอย่างเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ไงใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นงานที่หนักพอสมควร แต่ว่า
ใช่
มันก็จะทำให้เรายิ่งภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮวันนี้พี่อีฟสุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ